มาพูดถึงการทำคอนเทนต์ของวิดีโอนะครับ บางท่านถามเข้ามาครับว่าจะพูดอะไรบ้างและพูดยังไงมี step ในการพูดไหมนะครับผมอาร์ตก็ทำ step มาประมาณนี้ครับผม what who why how คือพูดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิปเนี่ยไม่ควรที่จะ เกิน 3-4 นาที ประมาณนี้แหละ อย่าสั้นกว่านี้นะครับผมแล้วก็อย่ายาวกว่านี้เดี๋ยวจะเบื่อนะครับโดยปกติแล้วนะครับผม what นี่คือก็คืออาจจะพูดหัวข้อครับ what คืออย่างเช่นนะครับผมออมเงินปีละ 24,000 บาท ได้เงินคืนปีละ 5,000 บาท นี่ครับผมนี่คือเปิดหัวมาก็คือจะพูดถึง what นี่คือ topic แล้วครับผมเป็น G6PD ก็ทำประกันเด็กประกันสุขภาพเด็กกับฟิลิปได้อย่างเงี้ยผมอะไรเงี้ย แล้วก็ประกันเด็กสุดคุ้มต้องฟิลิปประกันชีวิตเท่านั้นนะครับผมอะไรประมาณนี้ก็คือพูด topic ครับผมแล้วหลังจากพูดเสร็จปุ๊บเราอาจจะมีการแนะนำชื่อครับ ยกตัวอย่างนะครับผม เป็น G6PD ก็ทำประกันสุขภาพเด็กกับฟิลิปได้สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับเห็นไหมเราก็จะมีการแนะนำตัวนะครับผมหลายท่านถามเข้ามาครับในส่วนของตัว อันนี้จะเป็นสคริปต์แล้วนะต่อไป why ละwhy นี่ก็จะพูดว่าครับหลายท่านถามเข้ามาครับว่าน้องเป็น G6PD เนี่ยทำประกันได้ไหมอาร์ตก็ต้องบอกเลยครับ G6PD นะครับผมในฟิลิปเนี่ยน้องๆสามารถทำประกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าก็ต้องมีremark นิดนึงว่าทำได้ครับแต่ว่าจะไม่คุ้มครอง G6PD และโรคสืบเนื่องนะครับผมเราจะไม่เพิ่มเบี้ยเหมือนที่อื่นหรือว่า ปฏิเสธการรับประกันนะครับผมที่ฟิลิปเนี่ยไม่มีการปฏิเสธแล้วก็เขาเรียกไม่มีการเพิ่มเบี้ยนะครับผมถ้าท่านใดสนใจเนาะอาก็จะเข้า how แล้วนะ how แล้วท่านใดสนใจก็สามารถ inbox โทรหา inbox หาอาร์ตหรือว่าโทรหาอาร์ตได้เลยนะครับผมมีช่องทางการติดต่อ เยอะแยะมากมายนะครับผมหรือว่าท่านใดอยากจะได้ข้อมูลด่วนๆเร็วๆนี่ก็สามารถโทรหาอาร์ตได้เห็นไหมฮะอาร์ตก็จะพูด what who why how เป็นสคริปต์นี้ครับผมเป็นสคริปต์นี้ทุกท่านอาจจะดูภาพนี้ก็ได้เนี่ยครับเวลาอาร์ตจะทำวิดีโอหรือว่าอะไรอาร์ตก็จะเขียนลงไปก่อนเลยนะเนี่ย เนี่ยครับผม heading ก่อนก็คือการพูดเปิดหัวนะหรือ topic นะครับผมพูด topic ไปก่อนแล้วก็แนะนำตัวนะฮะแนะนำตัว และตรงนี้ครับอธิบายไปอธิบายว่าจุดเด่นของเราคืออะไร แล้วก็ช่องทางติดต่อ เนี่ยครับผมอาร์ตก็จะทำสคริปต์ประมาณนี้นะผมแล้วก็คลิปยาวประมาณเท่าไหร่นะ3-4 นาทีเนาะไม่ยาวกว่านี้นะครับ อย่ายาวกว่านี้เพราะว่าถ้ายาวปุ๊บเราจะพูดแต่น้ำครับเราไม่พูดแต่เนื้อถ้าเราจับความได้หรือว่าทำวิดีโอได้เนี่ยเราจะพูดแต่เนื้อเลยนะผม3-4 นาทีเนี่ยเพียงพอเลยนะผมอันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ในการทำวิดีโอนะครับผม what who why how นะครับผมเอาไปใช้กันนะครับ